สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ เอารอกตีเหยื่อปลอมมาให้นานาพิจารณากัน วันนี้ก็ดึกๆนิดนึง เป็นตัวรีเกล รีเกล S นะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย ไอ เบอร์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ก็จะมีขนาดก็เอาไว้ตีเหยื่อปลอม ปลาใหญ่สักหน่อยนึงนะครับ พวกกระพงใหญ่ๆ กระสูบใหญ่ๆ ปลาช่อนอย่างเงี้ยครับ อ่า นี่ครับ ขนาดตัวเขาก็จะ ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับ มันก็เอาไป ตกหน้าดินสปิวก็ได้นะ ตัวเนี้ยพูดถึงเบอร์เนี้ย เออ ครอบคลุมครับ ครอบคลุมเป็น เป็นเบอร์ เบอร์จักรวาล <laughs> อันนี้เป็นรูปแบบของเขาเองนะครับ ไม่ได้ว่ามาเปลี่ยนแขนเปลี่ยนอะไรนะครับ มันเป็นอย่างนี้มาเองนะครับ นี่ สภาพก็ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ made in Thailand ครับ ส่งขายญี่ปุ่นแน่นอน อืม นี่ครับ ภาพ ริ้วรอยก็มีตรงนี้นิดเดียว ถลอกถลอกหน่อย สงสัยจะ <laughs> ตีมากไปหน่อยเลยวางคันไว้กับพื้น ถลอกเลย หรือว่ามันไปตกเหยื่อ หน้าดินก็ไม่ทราบได้ เลยถลอกไปหน่อย ตรงแขนก็ มีปะปลายครับ ตัวกว้าน กว้านเขาเป็นสีนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับนี่ roller หมุนนะครับ roller roller ใหญ่ครับ สปูนสติกเกอร์ รุ่นยัง อยู่ เขาก็ไม่ค่อยจะโฟกัสให้ผมเลย อ่า นี่ครับ ไม่มีรอยน้ำกัดนะครับ สปูน ริ้วรอยไม่มีนะครับ สปูนใสครับ นี่เสียงหวานจับ ดูข้างในกันหน่อย ความสะอาด ดู ดูจานเบรกที่ใหญ่ไหม ส่วนมากรอกตีปลอมจานเบรกจะค่อนข้างใหญ่นะ อืม ถือว่านี่ครับ เป็นชั้นอย่างนี้นะ ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จานเบรก ชั้นกันน้ำเข้าด้วย ออกแบบมาดีครับ อ่ะ ยังไม่ให้ดูข้างในเลย ก็รีบปิดไปไหนล่ะ เพราะคุณ นี่ข้างในเป็นเสียงสปริงดีดอย่างนี้นะครับ นี่คลิกเสียงสปริงดีดแกน นี่ครับ อ่า ดูกำลังเบรกกัน อ๋อหนึบเลยครับ หนึบหนึบครับหนึบหนึบ ฟังจังหวะเสียง อ่า อ่าเห็นไหมครับ เสียงชักเริ่มห่างออกไปครับ เนิร์ดครับ แจ๋ว ไม่ติดไม่ตายครับ อ่ามาดู หมุนเป็นไงอ่าดู นี่ครับ <laughs> เป็นไงครับหมุน ผมหมุนเบาๆรอบเดียวนะ นี่ เออ ให้ดูอย่างนี้อ่า ให้ดู สปูลออกให้ดูอ่ะ อ่าดูงี้ นี่ อืม แกนขึ้น ปกตินะครับนี่หมุน เออ เป็นไง นี่เดินหน้าถอยหลัง อ่าปรับกันกลับปุ๊บ กันกลับเป็นลูกปืนวันเวนะครับนี่ อืม ให้เห็นเลยครับว่าแกนขึ้นยังไง อืม เป็นไงครับ ตีแบบปลอมนี่ลื่นๆกันเลย รีเกลมันสุดยอดอยู่แล้วครับมันเป็นรอกที่มีชื่อแต่ก่อนอยู่แล้ว อืม ครับ ได้ทุก อยากนะครับ กันกลับไม่วืดไม่ว่าว ครับ โดยรวมก็สภาพยังสวยตีให้ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ครับสนใจเหมือนเดิมครับ อินบ็อกซ์เข้ามานะครับ